อะไรยังไงกันล่ะคะทุกคน แม่ รัฐบาลนี้เขายิ่งแบบ เข้มอยู่อีเรื่องความลับลับมากลับที่สุดอะไรแบบนี้คือกลัวอะไรที่แบบจะเล็ดลอดหลุดออกมา แต่แล้วค่ะเอกสารลับของกองทัพบกก็หลุดอีกจนได้ หลุดไหมหรือตั้งใจอันนี้นะฮะ ให้ดู อันนี้เป็นจากทางสำนักข่าวไทย พี บี เอส ที่เขามีการรายงานเอกสารที่เห็นนี้ก็คือ เป็นรายงานข้อมูลลับนะคะทุกคน รายงานผลการตรวจพิเศษการส่งกำลังสปสามส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ประเภทสามหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ในเอกสารเขาระบุเอาไว้ในข้อ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ระบุถึงน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว บี เจ็ด รับจากมทบสิบแปดหรือว่ามณฑลทหารบกที่สิบแปดสระบุรีนะคะเมื่อวันที่ สิบห้า สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี หกห้า ก็คือปีที่แล้ว ก็คือยุครัฐบาลลุงตู่นะ จำนวนเนี่ย เก้าหมื่นหกพัน ลิตรค่ะคงเหลือ หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบหก ลิตร ฝากไว้ที่กองโรงงานซ่อมสร้างรถยนต์ทหารศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธกองทัพบก แปดหมื่นสี่พัน ลิตร ปัจจุบันเนี่ยคงเหลือ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบหก ลิตร แล้วก็เก็บรักษาที่หน่วยเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ปัจจุบันคงเหลือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ลิตร และ ข้อ หนึ่งจุดสามจุดสอง ค่ะน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว บี เจ็ด รับจากมณฑลทหารบกที่ สิบแปด สระบุรีในวันที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบแปด กันยาปี หกห้า จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ลิตร ไม่พบการเก็บรักษาน้ำมัน หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ตรวจพบน้ำมันดีเซลขาดบัญชีหรือสูญหาย จำนวน สองแสน ลิตรจ้า อันนี้คือเขาก็มีหลักฐานประกอบนะคะว่า ไม่ได้แบบเขียน ข่าวโคมลอยอะไรลอยๆ อ่านี่เขาก็คือมีเอกสารมา ทีนี้รายงานจากแหล่งข่าวข้อมูลเนี่ยแหล่งข้อมูลเนี่ยบอกว่า กรมจเรทหารบกเนี่ยนะคะได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบว่าทำไมน้ำมันจำนวนกว่า สองแสน ลิตรจึงรั่วไหลหรือสูญหายหรือมีใครนำไปใช้ส่วนตัวหรือไม่รายงานผลการตรวจสอบส่งตรงถึงผบ.ทบ.ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ซึ่ง ทุกคนเห็นอะไรไหมคะว่า รายงานนี้มันตั้งแต่ปีที่แล้วนะเขาเพิ่งจะมาตรวจรายงานกันเหรอ หรือว่ายังไงคือมันผ่านมาเป็นปีแล้ว ตั้งแต่สิงหากันยาหกห้า แล้วเพิ่งจะมาดูกันแล้วให้รายงานเนี่ยพฤษภาปีนี้และเพิ่งมาเป็นข่าวกันยายน ทีนี้พอเป็นข่าวปั๊บแน่นอนเรานี่ฝ่ายค้านมืออาชีพนะคะทุกคน ก็ทำงานแบบทันใจเลยพอมีรายงานจากไทย พี บี เอส ออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราก้าวไกลก็แสดงความเห็นเลยบอกว่า อ้าวปปช.เผยผลประเมินดัชนีความโปร่งใสหรือ ไอ ที เอ ของกระทรวงกลาโหมปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนนซึ่งเป็นคะแนนในอันดับที่สองของกระทรวงที่มีความโปร่งใสที่สุดคือโพสต์ลอยๆแบบนี้เลยประมาณว่า เอ๊ะ เนี่ยเหรอ กระ เอ่อ กระทรวงที่โปร่งใสที่สุดเป็นอันดับสองจากการให้คะแนนจากปปช.นะคะอีกคนหนึ่งคุณวิโรจน์ไม่มีพลาด บอกว่า ข่าวรายงานว่าน้ำมันเชื้อเพลิงของมทบสิบแปดสูญหายไปถึง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ลิตรถ้าสูญหายจริงตามข่าวเรื่องนี้จำเป็นต้องชี้แจงต่อสังคมว่าน้ำมันขนาดนี้หายไปได้ยังไงลำพังการรั่วไหลหรือการระเหยคงไม่หายไปมากขนาดนี้อ่ะ วันนี้ก็คือเป็นข่าวและมีการตั้งคำถามจากฝ่ายค้านทีนี้ก็รอดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเขาจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงคืออันดับแรกได้คำตอบหรือยังก่อนเพราะจากข่าวแรกที่แอนอ่านเนี่ยคือเขาให้รายงานมานะว่าเฮ้ยมันหายไปไหนมันหายไปได้ยังไงให้ตอบกลับมาภายในเดือนพฤษภาคมซึ่งนี่ก็ล่วงเลยมากันยายนแล้วก็หวังว่าจะมีคำตอบแล้วนะคะแล้วก็รอว่าจะแถลงต่อสาธารณชนยังไงนะ